โอ้ มาแล้วครับ โอ้ย อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ เกิดปัญหาอีกแล้วครับ สายเกียร์ขาดนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไถครับดันออกก่อน ไป ไป เดี๋ยวดันออกก่อนครับเดี๋ยวจะเอาไปซ่อม โอ้ ไปอีกไปอีก โอ้ดินหนืดด้วย เราก็ยังวิ่งอยู่สามคันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เหลืออยู่สองคัน โอ้ฝุ่นฝุ่น เออ โอ้ ครับ
เนี่ยแล้ว ด้ามมันข้างนอก
อะไรมา
ไอตัวที่มึงบอกว่าเอาระยะมัน มันอะไอตัวนี้
อ๋อ
บอกกับคือแล้ว
ไม่ใช่สายนะครับ เป็นด้ามเกียร์ อ๋อ นี่ฮะ ด้ามเกียร์หักครับ
เขาเองมี
อืม นี่
ของแถวของ
ไม่ใช่สายเกียร์ครับ
อะไรนะมันบอกอะไร บอกไปเชื่อมนะ
เดี๋ยวต้องลากไปครับ อู้
เออสายมันขาด
นึกว่าสายขาดงัดไปเลย
มันมันก็เกียร์เกียร์เข้าเด้อเกียร์มัน เกียร์มันเข้าไปลึกๆนิดนิดนึงนะเพราะอะไร เชื่อมนะยามันปูมาแห้งนะ ยานมัน ยานมันไปติดตัวฟังคุณ
เราไปเชื่อมเอา
เกียร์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 
เชื่อมเชื่อมเชื่อมแตะแตะข้างนอกแค่แล้วก็เอาตัวอีกเหล็กอีกแผ่นหนึ่งมาแปะอย่างนี้ แปะแล้วก็เชื่อมอีกข้างในไม่ไม่ต้องเชื่อม
เออ เออ เออแต่
เอ๊ะตัวนี้หักนะ
ข้าง
นี่ตัวนี้แตกเลย
ถ้าถ้า เออถ้าแปะข้างในมันจะจะจะติดพวกนั้นไหม
ติดครับ
ติดป่ะ
ติดไอ้เบ้าด้วย
เออถ้าแปะข้างนอกไม่เป็นไรเออไป เอาละตูนตูนกุญแจ
เอ๊ะอยู่นั่น
เปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันอย่างนี้
เดี๋ยวต้องเอาไปเชื่อมกันครับ
อ่ะ นี่ก็เผาขาดไปเลย
เออ นึกว่าสายเกียร์นั้น
เอาเล็กไปแกด้วย
ครับ
ไปเล็กตำนี่นะนะ
เชื่อมไหนบ้างเพ่ง
บ้านช้างอาร์ตอ่ะ
บอกเฮ้ยช่างอัด
เขากำลังอยู่เนี่ย
อ่ะเรามาดู จะโม่ต่อนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นอาจารย์ใหม่นะครับเป็นคน control นะครับ ส่วนจาก เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ตอนนี้ก็จอดนะครับ ก็วันนี้เท่าแก่ไม่อยู่ครับ ส่ง ลูกชายไปอุบลครับ ทำงานอยู่อุบล เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกับ คันนี้ครับ มาดูที่เทหน่อย ตอนนี้เปลี่ยนที่เทแล้วนะครับ หกล้อจะไปเทในหมู่บ้านนะครับ ส่วนเจ้าม่วงก็ ยัง เทงานเดิมนะครับ ไปน้ำแน่ อู้ที่นอนเลย
เอ๊ะ
ไป เออ เฮ้ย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 
นี่สิบห้าประมาณห้าสิบ
ที่เทแล้วครับ โอ้ ที่เทก็แคบแท้
ของมาตะล้วนๆเลย
อันนี้ยี่สิบเที่ยวอ่ะ
อันนี้ยี่สิบอันนั้นห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบ
อืมประมาณห้าสิบอันนี้ยี่สิบ
อ๋อ
เหลือไปก่อนเอาข้างในสิบก่อนเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไม่ได้
เข้ายากกว่านี้
ไป แคบด้วยที่เทที่เข้าก็ยังแคบ
ไปแล้ว
เออ อ๋อ อันนั้นใครเทอ่ะ
นี่ไงท่อท่อเขาแตก
ของสุมินบ่
ท่อเขาแตกเราไม่แตกก็ซึ่งต้องแตกพอเราเรามันวิ่ง
อ๋อ
เราเราวิ่งหลังเราเลย
เออ คือคนนี้ก็วิ่งเหมือนกัน
เราวิ่งอ่อนวางวางก่อนไง
อ๋อ
แล้วนี่มาวันนี้มาเจอท่อแตก
อ๋อ
แล้วนี่ที่ดินทับไปแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดเขาวางที่ทับแตกนะผมขับรถนะฐานอายุพวกเรา
ฮะ มาถึงที่คุณละ เมื่อกี้ไปนั่ง อ่ารถเล่นกับ เจ้าคันนี้ครับ เอ้าคนขับแมคโครไปไหนอ่ะ โอ้ย อาจารย์เจได้ตักเองนะครับ โอ้น่าจะไปเอาเทรลเลอร์หรือเปล่าครับ แต่วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ตอนช่วงเย็นๆนะครับเราจะย้ายรถ ให้ อีกเจ้าหนึ่งนะครับ โอ้ลมแรงฮะ โอ้เราอยู่ใต้ลมครับ คุณตีกลับเต็มๆ อ่ะ วันนี้วิ่งอยู่สองคันครับ อีกคันหนึ่งยังไปเชื่อม อ่าตรงเกียร์นะครับ งานที่เราค้างนะครับก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เรา สิบล้อนะครับสิบล้อจะไปขนให้วัดนะครับส่วนหกล้อก็จะเป็นงาน หมู่บ้านนะครับ งานของชาวบ้านนะครับ โอ้ อะ จานเจตักเองครับ ตอนเย็นครับจะเอามีภารกิจไปกับอาจารย์เจนะครับ ย้ายแมคโคร นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ